การติดตามตรวจสอบเรื่องจริงก็ควรที่จะให้เรื่องจริงสู่สาธารณชนใช่ไหมฮะไม่ควรที่จะไปไปได้ประโยชน์ส่วนตัวโดยการเรียกรับเงินแล้วก็ไปหยุดตรวจสอบกับนำซ้ำยังเป็นอันตรายต่อสังคมอีกก็คือแทนที่สังคมจะได้รับทราบว่าเกิดการทุจริตที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในวงราชการเรื่องจริงเนี่ยกลับยุติไปซะนั้นยุติไปเพราะอะไรเพราะคนที่ติดตามตรวจสอบคนที่เป็นนักร้องได้เงินไปเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เก้า นะคะ วันเวลาใหม่พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เราร่วมพูดคุยกันในหัวข้อ บทบาทนักร้องเรียนกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นเรื่องสั่นสะเทือนวงการนักร้องเรียนนะคะ เมื่อตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมสนธิกำลังกับหน่วยงานอีกหลากหลายหน่วยงาน บุกจับกุมนายศรีสุวรรณจันยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน หรือเจ้าของฉายา นักร้องฟ้องไม่เลือกคาบ้านพักย่านปทุมธานีนะคะ กรณีที่ร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจากอธิบดีกรมการข้าว เป็นจำนวนเงิน สามล้านบาท นอกจากตัวนายศรีสุวรรณแล้ว ตำรวจยังสามารถรวบตัวนายเจ๋งดอกจิก รวมถึงผู้ร่วมขบวนการในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าในสังคมไทยคนไม่น้อยที่จะไม่รู้จักนักร้องตัวตึงอย่างศรีสุวรรณจันยา ก่อนหน้านี้เขาร้องมาหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีกรัฐบาล ฝ่ายค้านองค์กรอิสระ หรือแม้แต่ข้าราชการ จนกลายเป็นว่าเขาได้รับฉายาว่าเป็นนักร้องเรียนอันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัววางบทบาทของตัวเองไว้ว่าเป็นคนที่ตรวจสอบตรวจตราความผิดปกติในสังคมไทย เพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมแต่กลับกลายเป็นว่านายศรีสุวรรณจันยาถูกฟ้องร้องในคดีเรียกรับผลประโยชน์ซะเองค่ะ แน่นอนค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสังคมตั้งคำถามว่าการเคลื่อนไหวของบรรดานักร้องเรียนเหล่านี้ทำไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชน หรือมีผลประโยชน์อื่นใดแอบแฝงกันแน่ รวมถึงสิ่งสำคัญนะคะสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากการถูกร้องเรียนไม่เป็นธรรม ท่านสามารถที่จะฟ้องเอาผิดหรือปกป้องสิทธิของตนเองได้อย่างไร และประชาชนจะมีส่วนในการร่วมตรวจสอบนักร้องเรียนเหล่านี้ได้หรือไม่ พักกันสักครู่ช่วงหน้า The Key ไขคำตอบเรื่องเหล่านี้ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราอยู่กับ The Key รองศาสตราจารย์ดรปกป้องศรีสนิท คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่จะช่วยเราไขคำตอบเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์ปกป้องนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
อาจารย์คะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณจรรยา ตอนนี้นี่สังคมเรียกขานไม่ว่าจะเป็นนักร้องตัวตึง นักร้องฟ้องไม่เลือก บางคนก็บอกว่าร้องไปรีดไป อาจารย์มองสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณยังไงคะ แล้วก็สังคมไทยได้บทเรียนอะไรบ้างคะ
ครับผมอยากแยกเป็นสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องของคนที่เข้าไปติดตามตรวจสอบในกิจการสาธารณะ
ค่ะ
เช่น เกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นในหน่วยงานของรัฐ เกิดการกระทำที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาในองค์กรเอกชนใหญ่ๆ ที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ค่ะ
เป็นกิจเป็นอันตรายต่อกิจการสาธารณะเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าเรื่องพวกนี้ คนที่เป็นประชาชนภาคประชาสังคมนะครับ หรือทุกๆคนนะครับ ควรจะมีส่วนร่วมกันในการติดตามตรวจสอบ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ควรจะสนับสนุนให้คนเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เข้ามาติดตามตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องในวงราชการ เพราะหลักสำคัญอันหนึ่งเลยครับ ทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการเนี่ยนะครับ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ได้เนี่ยเพราะมันขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
หมายถึงสังคมไม่สามารถเข้าถึงได้
ค่ะ
สังคมขาดความโปร่งใสในการทำงานของราชการ
ค่ะ
คนเหล่านี้แหละครับที่เขาสามารถเข้าไปช่วยทำให้เกิดความโปร่งใส เกิดความถูกต้องในการบริหารราชการ
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุน และเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทำแต่อย่างไรก็ดีครับ
ค่ะ
ต้องแยกนะครับว่าการไปตรวจสอบกิจการสาธารณะ หรือการเอาข้อมูลที่การกระทำที่ไม่ถูกต้องออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับ เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น มันต้องไม่มีเรื่องของการทุจริตส่วนตัว หมายถึงนะครับ
อืม
ไม่ใช่ไปติดตามตรวจสอบ และไปได้ข้อมูลการกระทำที่มิชอบ
ค่ะ
ของใครขึ้นมาในวงราชการ และเกิดไปทุจริตขึ้นมา ไปเรียกรับเงินขึ้นมาเพื่อแลกกับการปิดข่าว
อืม
เพื่อแลกกับการหยุดตรวจสอบ
ค่ะ
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อา
และเป็นสิ่งที่ควรจะถูกลงโทษ และกฎหมายก็มีลงโทษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเลยอยากแยกเป็นสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่อยากให้รวมกันว่า เอ้ย ถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าต่อไปสังคมก็จะก็จะเลิกติดตามตรวจสอบ การกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
สังคมก็จะเลิกติดตามตรวจสอบการดำเนินกิจการสาธารณะแล้วใช่ไหม ซึ่งตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ ผมมองว่าสิ่งแรกเป็นสิ่งที่ควรที่ควรสนับสนุน สิ่งที่สองต่างหากครับที่ที่ระหว่างตรวจสอบ หรือคนบางคนระหว่างตรวจสอบไปเนี่ยและไปใช้วิธีการเรียกรับเงินเรียกรับผลประโยชน์โดยทุจริตพวกนี้แลกกับการที่จะหยุดตรวจสอบเนี่ยผมมองมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเป็นเรื่องไม่ถูกควรทำครับ
อืม แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเป็นหูเป็นตาช่วยกันตรวจสอบการทุจริตไม่ว่าจะเป็นโครงการภาครัฐหรือเอกชนเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องไปให้สุด
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่ควรจะหยุดที่ว่าพอเราได้ข้อมูลที่มันกลิ่นตุๆแล้ว เราไปเรียกรับเงินเขา
อันนั้นคือเรื่องที่ผิดกฎหมายครับ
ทีนี้คำถามต่อถามเรื่องของข้อกฎหมายค่ะอาจารย์
ครับ
มีกฎหมายอะไรที่ไปกำกับตรวจสอบสำหรับนักร้องโดยอ้างว่าอ่ะกับผมมีเสรีภาพในการตรวจสอบแต่สุดท้ายแล้วมาเรียกรับเงินมีผลประโยชน์แอบแฝงแบบนี้ค่ะ
ครับผมเล่าให้ฟังในเรื่องของกรณีที่ไปตรวจสอบข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเสร็จแล้วเนี่ยไปเรียกรับเงินจากข้าราชการโดยแลกกับการยุติการตรวจสอบหรือแยกแลกกับการที่จะหยุดตรวจสอบต่างๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
อันนี้มีความผิดอยู่แล้วฮะมีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์
อืม
นะครับรวมทั้งรีดเอาทรัพย์ในบางกรณีตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเพื่อเป็นการแลกกับ
ค่ะ
เป็นการเรียกร้องนะครับข่มขืนใจนะครับจูงใจให้คนเนี่ย ให้ทรัพย์มานะครับโดยทำให้กลัวว่าถ้าถ้าไม่ให้ทรัพย์มาเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องนี้ไปแฉต่อเอาเรื่องนี้ไปขยายผลต่อนะครับและต้องแยกกันด้วยนะครับถ้าเรื่องติดตามตรวจสอบนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่จริง
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่จริงเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นความผิดเพราะว่าการติดตามตรวจสอบเรื่องจริงก็ควรที่จะให้เรื่องจริงสู่สาธารณชนใช่ไหมฮะไม่ควรที่จะไปไปได้ประโยชน์ส่วนตัวโดยการเรียกรับเงินแล้วก็ไปหยุดตรวจสอบกับนำซ้ำยังเป็นอันตรายต่อสังคมอีกก็คือแทนที่สังคมจะได้รับทราบว่าเกิดการทุจริตที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในวงราชการเรื่องจริงเนี่ยกลับยุติไปซะนั้นยุติไปเพราะอะไรเพราะคนที่ติดตามตรวจสอบคนที่เป็นนักร้องได้เงินไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้คือเป็นผลเสียกับสังคมเพราะนั้น ถามว่ามีความผิดอาญาไหมมีฮะเพราะนั้นการตรวจสอบ
ค่ะ
ในการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการไม่มีความผิดอาญานะครับสิ่งที่ผิดอาญาคือการไปเรียกรับสินบนเรียกรับเงิน
อืม
เพื่อยุติการตรวจสอบตรงนั้นต่างหากที่เป็นพฤติกรรมที่เป็นความผิดครับ
ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจรูปแบบหนึ่งไหมอาจารย์
เป็นอาชญากรรมตามประมวลกฎหมายอาญาทั่วไปเลยฮะฐานกรรโชกทรัพย์ฐานรีดเอาทรัพย์ทั่วๆไปซึ่งมีความผิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ อย่างกรณีของคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกระทั่งนำไปสู่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วต้องไปพิสูจน์ทราบความบริสุทธิ์ตัวเองให้ได้เนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าผิดจริงอย่างของคุณศรีสุวรรณเนี่ยผิดกฎหมายข้อไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดฐานกรรโชกทรัพย์ถ้าพฤติกรรมเป็นเรื่องของการรับเงินเรียกรับเงินเพื่อแลกกับการยุติการตรวจสอบนะครับก็เป็นเรื่องของกรรโชกทรัพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้กรรโชกทรัพย์
เป็นตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
แล้วกฎหมายบทอื่นนะคะ
บทอื่นเนี่ยก็ต้องดูนะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าคนที่ติดตามตรวจสอบเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หมายถึงนะครับถ้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและเขาไปติดตามและดำเนินการในกิจการเป็นหน้าที่ของรัฐในการไปติดตามตรวจสอบนะครับและเขาเรียกเงินเพื่อยุติการตรวจสอบอันนี้ยังเป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานรับสินบนอีก
อ่า จะอืม
ยังเป็นอีกอันหนึ่งอีกซึ่งเป็น
อ่ะอันนี้เข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดด้วยไหมคะ
มากกว่าหนึ่งห้าเจ็ดอีกเลยฮะมันเป็นเรื่องของรับสินบนใช่ครับเป็นกฎหมายของปปชครับ
ปปช อ๋อ
แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายของปปชด้วย
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะอาจารย์ นักร้องหลายคนเนี่ยมักจะอ้างเรื่องของเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ในการเคลื่อนไหวในการแสดงความคิดเห็น เราจะจำกัดการใช้เสรีภาพของคนเหล่านี้ยังไงได้บ้างค่ะอาจารย์ที่จะไม่ไปละเมิดหรือว่าไม่ไปกลั่นแกล้ง ไปในทางอื่นนะคะ
ครับผมแยกเป็นสองกรณีนะครับทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นอยู่แล้ว และเสรีภาพเนี่ยรับรองในกติการะหว่างประเทศรับรองในเรื่องสิทธิมนุษยชนสากลรับรองรัฐธรรมนูญอยู่นะครับเป็นหลักทั่วไปเลยทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงออกแต่เสรีภาพนี้มีขอบเขตครับหมายถึงการใช้เสรีภาพในการแสดงความเห็นเนี่ยจะไปกระทบสิทธิ์ในชื่อเสียงเกียรติยศของคนไม่ได้จะมีความรับผิดทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาอันนี้เป็นหลักทั่วไปเราสามารถแสดงความเห็นอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปหมิ่นประมาทเขาไปใส่ความเขาให้ชื่อเสียงเขาเสียหายเกียรติเกียรติยศเกียรติคุณเขาเสียหายไปเนี่ยเป็นทั้งความผิดทั้งแพ่งและเป็นทั้งอาญาเพราะฉะนั้นเสรีภาพตรงนี้มันมีขอบเขต
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ก็ต้องแยกเป็นเป็นเรื่องของกรณีทั่วๆไปเช่นนายกนะครับใช้เสรีภาพในการแสดงความเห็นและไปทำให้ชื่อเสียงของนายขอเขาเสียหายอันนี้เป็นหมิ่นประมาทนายขอสามารถดำเนินคดีแพ่งดำเนินคดีอาญาได้อันนี้เป็นหลักทั่วไป
อ่า ค่ะ
ตรงกันข้ามนะครับถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เป็นเรื่องนายกนายขอและเป็นเรื่องของกิจการสาธารณะเป็นเรื่องของการบริหารราชการของประเทศ
อ่า
ที่เราได้ได้รับข้อมูลมานะครับว่าข้าราชการหน่วยนี้องค์กรนี้ทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาเราจะเห็นแล้วครับว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวคนร้องหรือตัวคนเปิดเผยกับข้าราชการที่ถูกร้องเรียนเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องกิจการสาธารณะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากเห็นประเทศไม่มีทุจริตไม่มีคอร์รัปชันตรงนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ว่า
ค่ะ อืม
เสรีภาพเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับ สมควรที่จะถูกให้เขาใช้มาเพื่อที่จะติดตามตรวจสอบในเรื่องของคอร์รัปชันซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับการทุจริตคอร์รัปชันจริงและมีคนมาเปิดเผยอย่างนี้จริงเนี่ยผมว่าสุดท้ายสังคมได้ประโยชน์หมดจะไม่มีใครกล้าคอร์รัปชันคอร์รัปชันมันจะลดลงและมันจะหายไปนะครับตรงนี้ก็ต้องแยกกันถามว่าเขามีสิทธิ์ดำเนินการหมิ่นประมาทไหมก็มีฮะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเป็นคอร์รัปชันขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับเขาดำเนินคดีไปคนที่ถูกตรวจสอบข้าราชการที่ถูกตรวจสอบถ้าคอร์รัปชันขึ้นมาจริงเนี่ยนะครับเขาดำเนินคดีไปเขาก็แพ้ฮะเหตุผลเพราะเขาเอาเรื่องจริงมาพูดไงฮะเขากำลังพูดความจริงว่าคุณทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ไอ้อย่างของกรณีของคุณศรีสุวรรณนี่จะนำไปเรื่องของการยึดทรัพย์ไหมคะอาจารย์
นะครับ เอ่อต้องแยกเป็นสองอันนะครับถ้าเป็นกรณีที่ที่เป็นความผิดทั่วๆไปนะครับก็สามารถยึดยึดทรัพย์ได้ตามประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการทำผิดต่างๆนะครับแต่ในกรณีของกฎหมายปปงเนี่ยนะครับเขาเขาอธิบายอย่างนี้ฮะถ้าเป็นถ้าเป็นการยึดทรัพย์ตามกฎหมายปปงเนี่ยเขาจะยึดในความผิดฐานเจ้าพนักงานทุจริตรับสินบนอันนี้เขายึดได้ถ้าเป็นเจ้าพนักงานไปไปทำนะครับแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาไปกรรโชกคนธรรมดาไปรีดเอาทรัพย์แบบเนี้ยเขาจะริบได้เฉพาะที่ทำเป็นองค์กรอาชญากรรมเป็นอ้างยี่
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
หมายถึงถ้าทำคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่เข้าเกณฑ์ของกฎหมายปปงต้องทำเป็นองค์กรอาชญากรรม
ก็ต้องไปดูว่าเข้าเกณฑ์หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าองค์ประกอบไหมตามกฎหมายแต่ละบทเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้หลายคนพอเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณเป็นนักร้องต้องยอมรับนะคะอาจารย์ว่านักร้องเรียนเนี่ยกลายเป็นอาชีพแล้วนะคะตอนนี้คนเป็นนักร้องเรียนเกิดขึ้นมาเยอะมาก หลายคนเริ่มกลัวละจริงๆอาจจะไม่ได้ทำผิดนะคะเริ่มกลัวว่าวันหนึ่งวันใดฉันจะตกเป็นผู้ถูกร้องบ้างหรือเปล่า ทีนี้ถูกร้องก็ส่วนหนึ่งแต่ถูกร้องแล้วไม่เป็นธรรมอันนี้ค่ะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายที่จะเอามาปกป้องสิทธิ์ของเราเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาร่วม unlock เรื่องนี้กันรวมถึงประเด็นอื่นๆกับอาจารย์ปกป้องนะคะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปี เก้า ย้ายเวลาออกอากาศไปอยู่วันอาทิตย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อย่าลืมร่วมปลดล็อกทุกปมปัญหาไปด้วยกัน
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปร่วมพูดคุยกับ The Key กันต่อนะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมในรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้าเพียงตอบคำถามเข้ามาว่านายศรีสุวรรณจันยาถูกจับกุมดำเนินคดีร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจากใครระหว่างข้อหนึ่งตำรวจหรือข้อสองอธิบดีกรมการข้าวทราบคำตอบแล้วส่งมาใน Inbox Facebook Fanpage The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวตอบคำถามถูกท่านจะได้รับหนังสืออนาคตและฉากทัศน์การเมืองไทยเพื่อประชาธิปไตยที่ยั่งยืนโดยสถาบันพระปกเกล้าฟรีทันทีค่ะมาร่วมตอบคำถามกับรายการ The Key ด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรายังอยู่กับ The Key นะคะรองศาสตราจารย์ดรปกป้องศรีสนิทคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แน่นอนค่ะเมื่อสักครู่เราทิ้งท้ายช่วงแรกของรายการไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราตกเป็นผู้ที่ถูกร้องเรียนโดยไม่เป็นธรรมเราจะสามารถใช้สิทธิ์อะไรในการปกป้องสิทธิ์ของเราได้บ้างคะอาจารย์คะ
ครับคำว่าร้องถูกร้องเรียนโดยไม่เป็นธรรมผมยกตัวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเราเป็นข้าราชการเราเป็นทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันเลยเราทำถูกต้องทุกอย่างแต่มีนักร้องคนหนึ่งมาใส่ความเรา
ค่ะ
และก็ตามมาด้วยการเรียกเงินเราเพื่อจะเพื่อจะไปปกปิดเพื่อที่จะไปยุติการตรวจสอบต่างๆที่มันไม่เป็นจริงเลยถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยนะครับผมว่าเราสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มที่เลยนะครับอันที่หนึ่ง
ค่ะ ไม่ต้องไปกลัว
ไม่ต้องไปกลัวฮะ
ค่ะ
ก็คือใช้สิทธิ์ในที่หนึ่งเลยก็คือว่าเมื่อเราถูกเราไม่ต้องไปกลัวใครนะครับก็ไปแจ้งต่อสาธารณชนเลยฮะเข้าไปตรวจสอบทางไหน
ค่ะ
เราสื่อมวลชนนะครับโซเชียลอะไรไหนเนี่ยนะครับพร้อมที่จะฟังอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ให้ข่าวไปเลยฮะว่าทุกอย่างเราทำถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ไม่มีเรื่องใดที่ผิดเลยไม่มีเรื่องอะไรที่ทุจริตเลย
ค่ะ
เราสามารถตอบโต้กลับไปได้อย่างทันทีฮะอันนี้ผมว่าทำได้เลยโดยไม่ต้องไปรอรอการดำเนินคดีรอเลยด้วยซ้ำอันที่สองนะครับถ้าเราถูกกลั่นแกล้งโดยไม่เป็นธรรมถูกร้องเรียนโดยไม่เป็นธรรมแบบนี้นะครับท่านสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ครับทั้งหมิ่นประมาทท่านสามารถแจ้งความดำเนินคดีถ้าเขามาเรียกรับเงินเพื่อยุติการแฉต่างๆท่านก็สามารถดำเนินคดีอาญาถ้าข้อหาที่ผมบอกไปก็คือการโชครีดเอาทรัพย์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างคุณศรีสุวรรณกับอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยนะคะอาจารย์ คืออธิบดีเนี่ยท่านเก็บรวบรวมหลักฐานตั้งแต่ปีที่แล้ว ท่านใช้เวลานานมากในการที่จะปรึกษาหารือกับตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าการกระทำแบบนี้สังคมได้ประโยชน์อะไรจากการที่อธิบดีท่านมาเปิดหน้าชกกับคุณศรีสุวรรณนะคะ
ครับก็จะได้ ก็จะได้ลักษณะที่คนที่เป็นนักร้องที่ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยนะครับก็จะหมดไป
อืม
ถามว่าคนที่เขาติดตามตรวจสอบกิจการสาธารณะที่เขาไม่ทำพฤติกรรมไปเรียกรับทรัพย์สินอย่างเนี้ย
ค่ะ
ควรจะมีอยู่ไหมและควรจะให้มีอยู่ต่อไปไหมผมว่าควรจะมีและเป็นประโยชน์กับสังคม
เขาควรจะมีที่ยืนจริงๆค่ะ
ถูกต้อง ในขณะที่นักร้องนะครับที่ไม่ได้
ร้องไปรีดไป
ร้องไปแล้วก็ไปเรียกเงินไปร้องไปแล้วก็ไปได้ประโยชน์ส่วนตัวไปอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะที่ทางผู้เสียหายอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยนะครับเขาดำเนินการเพื่อให้สังคมเห็นและให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการลงโทษคนที่ดำเนินการใช้เสรีภาพและไม่สุจริตนะครับในการดำเนินการร้องเรียนเรื่องต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ใช้เสรีภาพไม่สุจริต และอย่างนี้ถือว่าไปละเมิดสิทธิ์เขาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วถ้าสมมติว่าเราโดนแบบเนี้ยเราจะร้องเรียนได้ที่ไหนบ้างนอกจากสื่อมวลชนนะคะอาจารย์ หน่วยงานที่แบบหน่วยงานรับร้องเรียนนะคะ
ก็เป็นเรื่องของเจ้าเจ้าที่ตำรวจทั่วไปเลยครับเพราะมันเป็นความผิดอาญานะครับฐานหมิ่นประมาทฐานกรรโชกทรัพย์ก็ไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้โดยตรงนะครับหรือใช้สิทธิ์ฟ้องทางศาลเองก็ได้
อ่า ค่ะ อ่า
นะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจารย์ นอกจากตำรวจที่เป็นหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนสื่อมวลชนแล้วจะมีบรรดาเพจต่างๆที่ เหมือนมีฐานะทางสังคมรับเรื่องร้องเรียนเหมือนจะเป็นแทนหน่วยงานภาครัฐไปแล้วนะคะอาจารย์มองมองมองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ผมมองว่าเป็นสิ่งดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนสื่อโซเชียลสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะคอยช่วยตรวจสอบการทุจริตและการกระทำโดยมิชอบในหน่วยงานภาครัฐผมมองว่าเป็นสิ่งดีแต่สิ่งที่ไม่ควรมีเลยก็คือการไปเรียกทรัพย์สินโดยทุจริตกันพวกเนี้ย เป็นการกระทำที่ที่ไม่ควรสนับสนุนนะครับคราวนี้ก็ต้องตั้งคำถามกลับนะครับว่าประชาชนเขาเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐจากการกระทำมิชอบทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับเขาหันไปพึ่งสื่อเหล่านี้ส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะครับเขาผันไปพึ่งสื่อสื่อโซเชียลสื่ออะไรต่างๆนานาเพื่อนำเรื่องพวกนี้มาเปิดเผยและถามว่ามันได้ผลไหมหลายครั้งก็ได้ผลนะครับหน่วยงานภาครัฐต่างๆก็ก็เกรงกลัวนะครับก็ไม่กล้าที่จะดำเนินการที่มิชอบและดำเนินการที่ทุจริตอะไรต่างๆนานา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งต่อนะครับว่าสื่อพวกนี้ก็ควรจะทำหน้าที่เขาต่อไปอย่างสุจริตนะครับเพียงแต่ว่าหน่วยงานภาครัฐเองฮะควรจะต้องมีการรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นที่เป็นทางการนะครับแล้วก็ที่มีประสิทธิผลและเป็นที่พึ่งให้ประชาชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เกิดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถ
ร้องสื่อร้องเพจ
เขาไม่สามารถไปพึ่งหน่วยงานภาครัฐได้เขาต้องไปร้องสื่อร้องเพจต่างๆผมเลยอยากมองภาพรวมในสังคมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกับสังคมไทยและดีเป็นสิ่งที่ดีกับระบบบริหารของประเทศมากเลยก็คือทำงานร่วมกันฮะ
ค่ะ
ทั้งสื่อทั้งโซเชียลต่างๆก็คงทำหน้าที่ของท่านอย่างไปของท่านไปอย่างสุจริตโดยวัตถุประสงค์เพื่อทำให้สังคมเราดีขึ้นปลอดทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันหน่วยราชการฮะ ทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องรับเรื่องร้องเรียนพวกนี้ให้ประชาชนเขาด้วยควรที่จะมีการเปิดสายตรงถึงผู้บริหารต่างๆที่มีเรื่องไม่ชอบมาพากลขึ้นในหน่วยราชการเนี่ยมาถึงตรงถึงผู้บริหารผู้บริหารจะเข้าเข้าไปช่วยจัดการต่างๆผมว่าถ้าทำคู่กันแบบเนี้ยสังคมเราก็จะดีขึ้นแล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันมันก็จะก็จะลดลง
อ่าก็คือตรวจสอบคู่ขนานกันไปทีนี้ฟังจากคำตอบของอาจารย์ที่ตอบมาเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
อยากจะถามต่อว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการนำเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ชอบมาพากลไปร้องหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็ดีเนี่ยนะคะแทนที่จะมาร้องสื่อร้องเพจต่างๆอาจารย์มองว่ากลายเป็นว่าประชาชนเนี่ย ไปร้องเพจไปร้องสื่อแทนที่จะไปร้องหน่วยงานภาครัฐโดยตรงมันมีปัญหาลักษณะเชิงโครงสร้างไหมคะอาจารย์
ผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่ที่ควรจะทำคู่กัน
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเป็นภาพรวมใช่ไหมคะ
เป็นภาพรวมที่ทำคู่กันเนี่ยนะครับผมก็น่าจะตั้งคำถามกลับนะว่าทำไมเขาถึงเขาถึงมาร้องเรียนสื่อต่างๆนานาแบบนี้ผมพูดถึงสื่อที่ที่ดีนะครับที่สุจริตนะ
ค่ะ
เพราะบางทีเขาอาจจะช่วยช่วยประชาชนได้เร็วกว่าภาครัฐหรือเปล่า เขาหวังพึ่งพวกนี้มากกว่าหรือเปล่าแทนที่จะไปไปหาทางภาครัฐนะครับและภาครัฐก็เช่นกันฮะเรื่องร้องเรียนบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถอธิบายได้ฮะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำถูกต้องตามกฎหมายหลักเกณฑ์ไม่ได้มีการทุจริตไม่ได้มีเรื่องที่ไม่ชอบเลยอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็จะว่ามันสามารถที่อธิบายผ่านสื่อพวกนี้ได้ ในบทบาทของสื่อโซเชียลนะครับท่านอาจจะทำตัวเป็นคนกลางก็ได้ฟังเรื่องร้องเรียนประชาชนแล้วก็เชิญหน่วยงานภาครัฐมาอธิบายและสุดท้ายสังคมจะจะชี้เองฮะว่าจะเชื่อใครเองผมมองว่านั่นแหละคือ
อืม
คือสิ่งที่น่าจะเสริมกับกลไกการร้องเรียนของหน่วยงานภาครัฐที่มีอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งถือว่าดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยประชาชนก็อาจจะมองว่าไม่ทันใจเขาและอาจจะไม่สามารถเกิดประสิทธิผลได้เพียงพอเท่ากับการร้องเรียนทางสื่อ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ประเด็นนี้กำลังจะถามต่อว่ามันจะกลายเป็นช่องโหว่ช่องว่างที่ทำให้ประชาชนคนทั่วไปหรือแม้แต่ข้าราชการตัวเล็กๆเนี่ยใช้ช่องทางนี้ในการที่จะร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือสื่อ แล้วมันกลายเป็นช่องโหว่ช่องว่างในการที่ให้กลุ่มคนหรือบุคคลเนี่ยทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ รับจ้างร้องเรียน มันจะกลายเป็นช่องทางนั้นไปอะค่ะอาจารย์
ผมกำลังมอง
เราจะเราจะป้องกันยังไงคะ
ผมกำลังมองอย่างนี้นะฮะผมกำลังมองว่าเครดิตของสื่อของคนที่ทำงานเรื่องติดตามตรวจสอบกิจการสาธารณะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ผมเห็นเครดิตนะครับ ผมเห็นคนที่เขาตั้งใจนะครับ ที่ติดตามตรวจสอบกิจการสาธารณะเนี่ยนะครับ เอาเรื่องที่ไม่ถูกต้องมาให้ประชาชนเขาเห็นเนี่ยนะครับ โดยสุจริตนะครับ ไม่ได้มีการไปเรียกเงินเรียกอะไรภายหลังเนี่ยนะครับผมเห็นเครดิตพวกนี้และผมเห็นว่าเป็นพลังให้สังคมในการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
ผมเลยยังมองนะฮะว่าการที่เขาทำหน้าที่โดยสุจริตเพื่อเอาเรื่องที่ไม่ถูกต้องออกมาให้สังคมทราบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่น่าจะลดคอร์รัปชันและลดการกระทำที่ไม่ถูกต้องลงได้ ผมไม่ได้อยากไม่ไม่ได้อยากมองว่าเอ้ยการทำหน้าที่ของพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับแต่ผมมองเรื่องเครดิตสำคัญมากเพราะนั้นถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเพจต่างๆที่เป็นเพจที่คนเชื่อถือเป็นเพจที่คนติดตามเยอะมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างแล้วว่าเขากำลังทำเรื่องที่ถูกต้องและเป็นเรื่องที่ที่สังคมกำลังกำลังให้ความหวังเขาส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คู่ขนานกันไปกับการร้องเรียนของหน่วยราชการนะครับแล้วสุดท้ายคนที่ทำตัวเป็นคนที่ร้องเรียนเสมือนหนึ่งแสดงออกสังคมว่าเหมือนกับจะช่วยประชาชนเหมือนกับทำให้บ้านเมืองดีขึ้นแต่สุดท้ายตัวเองก็แอบไปหรือตัวเองก็ไปเรียกรับผลประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบผมว่าตรงนี้มันก็จะหมดไปเอง
ค่ะ
มันจะหมดไปเพราะอะไรฮะหมดไปเพราะสังคมก็จะเข้าไปดูสังคมก็จะเข้าไปตรวจสอบและสังคมก็จะเป็นคนบอกเองว่านี่ไงคนเนี้ยคือสื่อแท้
อืม อืม
คนเนี้ยคือคนที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงคนเนี้ยไม่ใช่สื่อแท้หรอกไม่ใช่โซเชียลที่ทำเพื่อประชาชนหรอกทำเพื่อตัวเองด้วยอีกส่วนหนึ่งโดยทุจริตโดยไปเรียกรับเงินเขาไปรีดไถเขาอีกผมเชื่อว่าสังคมเขาจะตรวจสอบและสังคมก็จะก็จะเลือกเองและก็จะให้เครดิตของของสื่อพวกนี้เองครับ
ค่ะ อืมก็ สุดท้ายสั้นๆค่ะอาจารย์จะฝากอะไรกับว่าที่นักร้องเรียนทั้งหลายที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นแล้วแล้วก็กำลังแสดงบทบาทของตัวเองอยู่อะค่ะ
ครับผมยังให้กำลังใจนะฮะ
ค่ะ
ผมยังกลับมองว่าคนที่ที่ทำหน้าที่ในการติดต่อในการติดตามนะครับการทำงานของหน่วยราชการรวมทั้งบริษัทใหญ่ๆเอกชนด้วยนะฮะที่เขาที่เขาไปละเมิดสิทธิผู้บริโภคที่เขาไปเอาเปรียบเราเปรียบผู้บริโภคเอาเปรียบประชาชนที่เป็นบริษัทเอกชนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ผมยังมองว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งจำเป็นของสังคมไทยและสังคมโลกด้วยหลายที่เขาสนับสนุนให้ทำด้วยนะครับเพราะมันเป็นมาตรการที่ที่มีประโยชน์และเป็นมาตรการที่ทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมในการลด แล้วก็ยุติปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและการกระทำที่มิชอบในสังคมนะครับอยากจะฝากให้คนเหล่านี้นะครับเขาทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบเพื่อประชาชนเพื่อสังคมอย่างแท้จริงไม่ใช่ทำไป เพื่อจะหวังทรัพย์สินหรือประโยชน์ของตัวเอง
อืม
ไม่ใช่ทำไปเพื่อจะไปรีดไถตบทรัพย์และเสร็จแล้วตัวเองก็ได้ประโยชน์ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาและสุดท้ายแล้วสังคมและประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเรื่องที่ควรจะเปิดเผยก็ยุติลงไปเพียงเพราะเขาให้เงินคุณแล้วและประชาชนก็ไม่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนั้นอีกเลยผมก็เลยมองว่า
อืม อืม
ควรจะสนับสนุนคนที่เขาทำเพื่อประชาชนและควรจะติดตามนะครับแล้วก็ลงโทษแล้วก็ไม่ให้ที่ยืนกับคนที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ อืมก็ ก็ต้องให้ที่ยืนกับคนที่ทำดี
ใช่ครับ
ส่วนคนทำไม่ดีก็ค่อยๆหมดไปจากสังคม
ใช่ครับ
โดยสังคมเนี่ยจะเป็นตัวสกรีนเองนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ใช่ครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้านะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมและเสนอประเด็นที่ท่านอยากทราบได้ทางช่องทาง Inbox Facebook Fanpage The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะโดยสิบท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอาจารย์ปกป้องและดิฉันรสรินทร์ประกอบทันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ